อืม อืม นี่คือพระพุทธรูปจากวัดป่าภูทับเบิกนะ ที่มองเห็นคือพระพุทธรูปจากวัดป่าภูทับเบิก ที่นำมา ประดิษฐาน ถวายองค์ปู่พญานาคที่อยู่ด้านใน หัวเมืองของปู่อนันตนาคราชนะ ตอนนี้
ที่โน้ตจุดอยู่
เอาละจ้ะเอาละจ้ะ ได้เลย
ปู ปูกินยัง
สาธุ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  สาธุเทพเทวดาทั้งหลายที่มีศีลอะไร เป็นสถานที่นี้ทั้งปู่พญานาคปู่ฤาษี อีกทั้งเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ในสถานที่แห่งนี้ถ้าสิ่งหนึ่งประการใดข้าพเจ้าทำเกินไปขอโทษขอสมา ขอมานิมาสักการะ บูชา สิ่งใดลูกพาหลานมาถ้าสิ่งหนึ่งประการใดล่วงเกินไปในกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีขอโทษสมาให้ลูกให้หลาน ให้อยู่ดีมีสุขกันอย่าให้เป็นโทษเป็นภัย ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีสืบสานพุทธศาสนากัน ขอให้ลูกหลานทั้งหลายรักษา จิตให้บริสุทธิ์ไปทุกรูปทุกนาม ขอให้ ช่วยเหลือผู้คนค้ำจุนในพุทธศาสนาสมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ลูกหลานปรารถนาอธิษฐานไว้ทุกภพทุกภูมิทุกชาติกัน ดอกไม้เครื่องสักการะถวายหรือยัง ดอกไม้เครื่องสักการะ มีอบน้ำหอม มีน้ำยาง มี หอมอะไรด้วย
นี่ค่ะผู้หญิงค่ะ เที่ยวก่อน ใช่ค่ะ ได้
อืม ให้ถึงขอให้ถึงกูนะ
ขออนุโมทนาบุญเป็นพยาน เราจะไปกรวดน้ำตอนออกหรือว่า
อืม มันออกแล้วออกถ้ำแล้วไปอืม
ตอนออกแล้ว
อืมอืม ปิดฝาด้วยทุกอย่างเก็บรักษาความสะอาดของเราให้ดีนะอะไรของที่เราเอามา เก็บให้เรียบร้อยอย่าให้เป็นภาระให้ใครปู่เขาจะบ่นเอา
จันทรวิจิตโต สุขภาพแข็งแรงครูบาอาจารย์ของลูกทุกท่านแข็งแรง ขอให้เทวดารักษา ไร่ป่ามาไม้นางตะเคียนรักษา คุณงามความดีนี้ไว้